ถ้าไทยมาถึงจุดนี้แล้วนะคุณแมวสาวจุดไหนคะไม่โวยไม่ได้หรอกไม่ด่าก็ไม่แก้ไม่ด่าก็ไม่แก้โอ้โหในโซเชียลสแตนดาร์ดไวกับคำนี้มากนะคะแลวหลายคนบอกว่าขออนุญาตบอกว่ากดไลค์ให้เลยนะเพราะมันโดนแล้วมันใช่จริงๆเมืองไทยมาถึงจุดนี้ได้ไงอะถึงแล้วคะ่ะไม่โวยก็ไม่ได้ไม่ด่าก็ไม่แก้ใช่คะ่ะวิ่งไล่ตามปัญหาตลอดคะ่ะ อย่างนี้ก็มีด้วยอ่ะมาดูกันไม่โวยไม่ได้คืออะไรดีกว่ากลที่ที่อยู่ๆกันน่ะอยู่แบบบริหารจัดการด้วยหรือเปล่าอ่ะโอเคมาเริ่มที่ไปกันที่อดีตนางเอกปัจจุบันเป็นแม่พระเอกแต่ยังสาวยังสวยนะหมูพิมพกาสิงสมบูรณ์เธอแรงเธอฟาดแรงแม่ฟาดแรงจริงๆแม่ฟาดแรงลูกก็ไม่เบาค่ะน้องนายณพัทรค่ะโอเค ไปแันที่ไอจของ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 ,ของแม่หมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์นะนะใช่แล้วเธอโพสในไอจเธอเป็นรูปสถานีกลางบางซื่อโอ oh, ใช่ค่ะเป็นรูปสถานีกลางบางซื่อเป็นรูปคนเข้าแถวโอ้โ oh, ห oh. นับร้อยต่อแถวกันค่ะพร้อมกับเธอบรรยายใต้ภาพว่าชายชาติทหารตำรวจของประชาชนหายไปไหนกันหมด ควรออกมาช่วยงานจัดระเบียบได้ไหมเป็นแบบนี้จะตายกันหมดทําไมพวกท่านเห็นภาพเหล่านี้แล้วยังนิ่งดูดายแล้วก็มีเครื่องหมายคําถามอีกเยอะมากแล้วก็ทําไมต่อด้วยเครื่องหมายคําถามค่ะเราทราบานะฮะที่ไซการัางซื่อเขาจัดเป็นจุดฉีดวัคซีนนะใช่ค่ะมีคนแห่แหนไปฉีดวัคซีนที่นั่นเยอะใช่แล้วเพราะจุดไหนไม่มีที่นี่มีจุดไหนวัคซีนชอ็อตที่นี่ไม่เคยชอ็อตค่ะผมก็มีคําถามนะ ไมสายกางบางเซอร์ไม่เคยช็อตวัคซีนจุดอื่นมันช็อตกันสั่นวันไหวเทคิวกันตลอดก็แปลกใจก็แปลกใจแต่ช่างมันเถอะมีให้ฉีดก็ฉีดเขาบอกให้ฉีดก็ฉีดค,คนแห่ไปฉีดที่สายางบางเซอร์และดูสภาพของการเข้าคิวเพื่อจะรอรับการฉีดสว้สิครับระยะห่างทางสังคมอยู่ไหน เกิดอะไรขึ้นแม่หมูไปเห็นเข้าทนไม่ไหวถ่ายภาพประปาจานพร้อมกับโพสต์ด้วยข้อความดังว่าค่ะนาทีนาทีต่อมานาทีต่อมาในคอมเมนต์สนุกอค,คอมเมนต์สนุกมากอ,อย่างเช่นข้อความที่หนึ่งนะเขาบอกใช่ครับเวลาประชาชนเดือดร้อนหายหัวกันหมดไม่เห็นแม้แต่คนเดียวจากนั้นคุณใบเฟินคุณใบเฟิรนก็ถามแม่หมูว่าเอ๊อทะที่ไหนคะภาพที่ที่ที่เอามาโพสต์น่ะที่ไหนคะ แม่หมูก็ตอบว่าสถานีสถานีฉีดวัคซีนบางซื่อกลางก็คือสถานีการบางซื่อที่ฉีดวัคซีนนั่นแหละยยังมีอีกหลายที่ทุกคนแย่งคิวชีวิตเออชีวิตแย่งคิวชีวิตเออ,เอ,อแล้วก็มีคนมาต่อด้วยนะดูได้มานานแล้วประเทศถึงเป็นแบบนี้ไงอีกคนบอกท้องไม่รู้ร้อนอ่ะอเยอะแยะมากมายนะถ้าไปอ่านก็ต้องบอกว่าสนันบันไหวจริงๆนะคะกับภาพที่สะท้อนออกมาประเทศไทยนี่ก็แปลกไม่โวยไม่ได้ไม่ได้ไม่แก่ หลังจากที่ถูกประจานสียับเยินกรมการแพทย์ก็อ้อมแอมออกมาสั่งแก้ไขละออกมาชี้แจงว่ามีการแก้ไข1 2 3มีการจัดระเบียบใหม่อะไรอย่างไรนะคะในการออกมาชี้แจงอ,อใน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 การออกมาแก้ไขของทางกระทรวงสาธารณสุขทางกรมการแพทย์นั้นบรรยายสหยดย้อยเลยค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้1 2 3 45สองสามสี่ห้าดังนั้นดังนั้นเราสั่งให้แก้ไขไปแล้วดังต่อไปนี้1 2 3่5สองสามสี่ห้าคิดให้เร็วกว่านี้ก่อนได้ไหมแต่มันมีข้อหนึ่งนะเขาบอกว่าสาเหตุฝนตกหลายจุดนะคะแล้วทำให้เกิดภาพแบบนี้อีกแก้ไขอันหนึ่งคืออะไรปะฝนขณะนี้ฝนหยุดตกแล้วเกี่ยวอะไรด้วยก็เลยดีขึ้นไงก็ในภาพทําให้จราจรเบาบางไงภาพมันเห็นได้เกี่ยวกับฝนอะไรตรงไหนเลยเออฝนตกไงเขาบอกฝนตกเป็นหนึ่งในสามข้อที่เขาอ่ะชี้แจง